ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวตลาด ไม้ตลาดสะพานไม้ สังขละบุรี ที่มีชื่อเสียงสะพานไม้นะครับ เราจะมาเที่ยวดูสักหน่อย ว่า ดูแต่รูปภาพดูแต่ที่เขานำเสนอ ตอนนี้เรามาเองเดี๋ยวนำเสนอมั่ง ในสไตล์ของเรา มีรีสอร์ทที่ท่องเที่ยวเยอะ ให้พัก ก็ พอใช้ได้อยู่ ไม่แพง แต่ก็ไม่ถูกด้วย หมามันเห่าใครวะ โอ้โห ได้ลูกมา เห่าของแม่แม่ของลูก ระวังหมากัด กัดกูแล้วโดนแน่มึง ไอชาติมา ไอชี้หาย กูมาเยอะกูมาหลายคนด้วย
ขาใหญ่เลยมา
อะไรครับเราเดินดูสะพานไม้ มีสายเสื้อขายเสื้อผ้าด้วย มิงกะลาบะ
รู้
<laughs> มิงกะลาของข้างในตกใจมิงกะลาบะ แม่ค้าสวยเดี๋ยวไปแวะดูซื้อหน่อย เดี๋ยวไปแวะหนุนแม่ค้าสวย
ไม่เห็นนะเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างในแอบ
แล้วบอกใช่ไหมไม่เล่นโอ้ย
ชัดมาก
เล่นเอาเอ็มโดนอีกแล้ว
โอ้โห ไกลแท้ล่ะ
ดูตัว
โอ้
เข้าฝั่งนู้นก็ได้จริงๆแต่เข้าซอยไม่ถูก ตรงนู้นคือแม่ซอย
เหรอ
เออ
ไปยังไงใคร
ก็รู้อยู่
ว่าไง คนละสะพานมั้งพานนู้นมั้ง
โอ้ยอันเดียวกัน
<laughs> ตอนนี้
อันเดียวกันไม่ใช่พูดถึงที่เราเข้าซอยนู้นผมปกติผม
เหรอ
เข้าซอยนู้นนี่
โอ้ เหรอ
นะครับ ได้เด็กโดดน้ำสวย
เรามาดูสะพานไม้ สุวรรณคีรีศรีสุวรรณคีรี โอ้โห เจอแล้ว มีตู้บริจาคด้วย เริ่มสุดละ ยองคล้อย มีเรือบริการไปวัดพระอุตมะเก่า แพลุงบุญ โซนบี
มอกสามฤดู
นี่ครับ
เลยมอกสามฤดู
ดูสถานที่เขาก็ดูใช้ได้มีแพที่พัก ตามแพได้ เอาครอบครัวท่องเที่ยวนี่เรือบริการ ใครมาได้สบายเนี่ย มานอนพัก เล่นน้ำน้ำก็ถือว่าใช้ได้ สวยงาม เอาละ นั่น สายเวนเจอร์ของคุณในลูก <laughs> วันนี้ โอ้ยังไม่หมดยังได้อยู่ เอ้า สารนี่มาจากไหนนี่ มาจากไหนคะเนี่ย
มาจาก สังขารเนี่ยนะ
สังขะเนี่ยโอ้นึกจะมาไกล เมื่อใครอธิบายเรื่องสังขะสะพานได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยได้ค่ะหนูแบบ
อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่พวกเราเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เหรอนึกจะให้อธิบายประวัติของสะพานเนี่ย
จะมีรุ่นน้องๆอยู่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าน้องๆเขาไม่ได้มา
เราไม่ได้เราไม่ทำอ่ะ
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ
เอาลองอธิบายดิอธิบาย หน่อย
<laughs>
สะพานมอญเป็นยังไงเอ้า เร็วสิ <laughs> เราจะได้ลงเอาไปลง YouTube อธิบายดิสร้างอะไรไง
อะไรคะ
สร้างมาปีไหน
<laughs>
ความยาวเท่าไหร่
ต้องหาข้อมูลนะคะหนูไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ล่ะ อ้าวล่ะตายละ อ๋อคนนั้นน่าจะเป็นนะเราอ่ะเห็นรุ่นเราเนาะอธิบายคล่องอ่ะ ให้20 บาทนะฮะ เดี๋ยวให้ตังค์ เราจะหาผู้รู้อธิบายทั้งหน่อยเลยหมดเลย
ต้องมาตอนเย็น
ฮะตอนเย็น
ใช่ค่ะช่วงเย็นๆจะมีน้องๆเข้ามา
เหรอ อ๋อเราก็นึกว่าเป็นเราเดินปรีเข้ามา เสียเลย เอาไปเลยขอบใจมาก โห น้ำเขียวอื้อเลย
มีจระเข้อยู่
เฮ้ย จระเข้หรือตัวเฮ่ เคยเล่นป่ะ อยู่สังขะอยู่ตรงไหนอยู่สังขะตรงไหน สามแยกไหนเอ่ย
นั่นคือแล้ว
อ๋อน้ำแยกไปตีสามองค์นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไปดิ ไป ไปดิเร็ว เอ้า เอ้ยเป็นนางเอกเข้ากล้องหน่อย เป็นให้เป็นนางเอกเข้ากล้อง เดี๋ยวให้ ยูทูบลง YouTube <laughs> ไปสะพานไม้ครับ โอ้ ไม่ได้ นี่แพลากแพ ท่องเที่ยว โอ้สะพานมอญเดี๋ยวนี้มันไม่มี คนมาอธิบายเรื่องสะพาน เลยแล้วไม่สามารถที่จะรู้ได้ ว่าประวัติมันเป็นมาอย่างไร ฝั่งน้องฝั่งมีรีสอร์ทเยอะ กางเต็นท์ ปีใหม่คงจะมาเยอะเหมือนกัน ปีใหม่ มาเสียเที่ยวครับ ไม่มีคนมาอธิบาย หานางเอกแถวนี้แหละ จะหานางเอกอธิบายสะพานทั้งหน่อยโอ้ เนี่ยไปลงช่อง YouTube เนี่ยไปกดดูดิกดที่ดิเดี๋ยวไม่เชื่อกดดู @where 99 @where 99 เอามาเชื่อได้ไงแล้วจะหาคนอธิบายโอ้เสียเที่ยวจริงๆเลย มีไหม
หนูอธิบายไม่เป็น
ตัว A S น่ะแล้วก็ where 99มีป่ะ
99
<laughs> ไม่มี มีไหม
ไม่มีค่ะ
ตัว A S ตัว S อ่ะแล้วก็ W W ตัวใหญ่
W
H E R 99 YouTube นะมันคนนี้ก็เข้าได้
W W แล้วก็อะไรนะคะ